วันนี้ตูนมาทำบุญเทวัดโพ วัดประจำรัชกาลที่หนึ่ง และก็เป็นวัดเทยังองค์เจดีย์มากที่สุดในประเทศไทย เก้าสิบเก้า องค์ลู เทนี่เขาก็จิขึ้นเชื่อเรื่องการนวดแผนโบราณเนาะ ก็เลยจิยังโรปปันถาฤาษีดัดตนเต็มหายหมดแอ มาถึงวัดโพธิ์ทั้งทีก็ต้องมาไหว้พระนอนแล้วแหละ พระนอนเทนี่เป็นพระนอนเทคือนัดย้ายเป็นลำดับที่สามของโลกเนาะ ใครไปใครมาก็ต้องมาไหว้พระนอนเทนี่ ตุนกันมาซ้ายบาทหลกเหรียญด้วย ซ้ายบาทเสร็จก็ต้องไปหลอดซุ้มประตูหกลกซิ่วแล้วแหละ ประตูนี้เป็นซุ้มประตูเฮงเฮงเฮงเขาว่าพะนั่น ใครมาหลอดกะจิได้ยังโชคยังลาบ ตุนกัดมาหลอดกับเขาเถนและหลอดเสร็จกัดมากราบพระต่อเนาะ ช่วงนี้เขายังเทศกาลสงกรานต์เนาะ เทวัดกัดยังพระประจำวันมาให้สรงน้ำด้วย เอาบุญมาฝากทุกคนแล้วเด้